วัสดีจ้าเพื่อนๆสวัสดีสุคนมึงเนี่ย อันนี้ปันได้ข่อยก็บ่อยู่เฮือนซื่อๆพี่น้อง มาก เดี๋ยวเก็บเอาเห็ดก่อนสนไปให้หมู่ก่อน เขาเจ้าเอาไปสุกไง มื้อนั้นเอาไปให้เขาเจ้าบ่พอ สู่กันกิน มันก็เกิดแน่บ่อันนี้แน่ก็ อันนี้แน่พี่น้อง เข้าป่ามั่งนึงค่ะ เดี๋ยวก็ได้ทำงานอาทิตย์หน้า สิคุมก็เจ้าเฮ็ดถนนต่อพี่น้องให้ว่านะตัดไม้หลายพี่น้อง เจ้าตัดไม้ตัดอันเฮ็ดถนนมึงนะ ก็สิหาเอาดอกตุ่มเนาะว่าเอาดอก บ่ดอกบานปานใด พอได้อันนี้พอได้นี่ มันอยู่ในหญ้าก็เลยอันตัดบ่ได้พี่น้อง เฮ็ดหยังก็เอา หน้าหนาวใบไม้ร่วงเบิด ตัวนี้ มาบ่ทันบานเบิดพี่น้อง เฮ็ดก่อนสวน แต่ว่าจะได้ก็ นี่คือน้ำกกไม้ตายแล้วผู้ใดสิไปเอาได้เนาะนะ คือเห็ดขอนบานเฮา ขอนสวน ต้องหาเอาดอกบ่บานจ้ะบ่เอาดอกเดี๋ยวไปหา รอไปอีกจักหน่อย หมู่ข่อยเพิ่นเอาไปหมกในร่มวีวีอยู่กับบ่อยู่บ้านแฟนว่า <laughs> ซ้ำนี่แหละมันก็ยังเกิดไปเรื่อยๆนะแล้วแต่สภาพอากาศคือว่า เฮ็ดก่อนสนจ้ะ พี่น้อง ข้างนอก ดอกตุ้มๆมัน เกิดอยู่กอใต้ตากอไอ้กกไม้ตายเลย เห็นบ่เอาได้แบบนี้ เลือกเอาพี่น้องบ่อึด ก็ยังพอมีให้เก็บอยู่ มาเอาตุ้มๆมัน ฝรั่งมันก็มาเก็บเอาคือกันจ้ะอันแต่เขาเอาดอกตุ้มๆนะ เอาเขาเอาแต่ไอ้ดอกมันเขาบ่เอาขาเขาตัดเอาแต่ดอกแต่ดอก เราก็เลือกเอาจ้ะ ต้มดีๆเด้อที่ข้อยบอกพากันต้มดีๆ พี่น้อง บ่แม่นฮอยคนได้แบบนี้ ฮอยกวางจ้ะ <laughs> อย่างใหญ่ หมู่ก็กินหมากไหมเนาะ โอ้โห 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 พี่น้อง ตัวนี้คิดว่าเอาได้แล้ว โอ้ เอาดอกมัน เอาดอกมัน หมู่ไปซุบ ตัดเอาดอกมัน ได้อยู่ ได้อยู่ ได้อยู่ดอก ดอกน้อยหลาย ลมแฮงหมู่ ผู้เจ้าขา บุ้ย ขาเพิ่น ขาอ่วมเนาะ ฮะ แต่ว่าก็กินบ่ได้ปานใดเด้นี่ มันหยาบ ไปฮู้ดอกแล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ด ดอกมันเขาเจ้าไปตำป่นเอาตั๊ว เห็ดเผิ้งหวาน ดอกเดียว เอาเบิ่งเห็ดขอนสนพี่น้อง ข้อยมาบ่ทันเขานะ แต่ข้อยบ่เอา บ่เอา เอ๊ะ นั่ง นี่ อันนี้เบิด พุ้นน่ะ เบิ่ง เอามันเอาไปให้หมู่ ตัวนี้ตูมอยู่พี่น้อง จะเอาตูม มาบ่ทัน อันนี้เบิดก่อน พุ้นน่ะ เนาะ มันบาน ก็เห็ดอันขอนสนนั่นล่ะ ว่ามันบาน บานแล้ว งาม ก็เลยเฮ็ดตายเบิ่งซื่อจ้ะ เห็ดดำต่อพี่น้อง เป็นละเหยียบเบิดแล้วล่ะ เพราะว่ามันมองบ่เห็น เก็บได้แต่ละดอกอันนี้ คันเก็บไว้เนี่ยขาก็หัก หลายอยู่พี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย ไปทางพุ้นน่ะ เกิดจนฮอดอันหิมะตกพุ้นละเห็ดอันนี้ เสียงปืนพี่น้อง เขาล่าสัตว์ บ่ได้อยู่ไกลเด้ ติดกับหนทาง แต่ว่าก็จะเมือแล้วจ้ะ เพราะว่าย้านมันค่ำ จะเมือแล้ว ได้อันเครื่องกะต่า เดี๋ยวไปเก็บเอาอีกนิดนึง จั่งสิเมือ มื้อใหม่จั่งสิมาใหม่ ย้านพี่น้อง ย้านถืกลูกหลง ถืกลูกหลงเขา เดี๋ยวสิพาไปเก็บอีกจุ่มหนึ่งทางพุ้นพี่น้อง ทางออก จั่งสิเมือบาดนี้ ย้านตั๊ว มันค่ำ มันลมพร้อม ไปพี่น้องไปเก็บอีกจุ่มหนึ่ง สิพาเมือบาดนี้ พี่น้อง หลายอยู่เด้ หนาวนะ มันอันนี้แล้วพี่น้อง นี่ พู้นน่ะ เก็บเอาตรงนี้ก็สิพาเมือ พี่น้องยังสิมาเก็บใหม่มันมืด อยู่ติดหนทางนี่ บ่มีคนอันเห็น ฝรั่งมันบ่เห็น คันฝรั่งเห็นมันก็เก็บ เขามาย่างอัน มาย่างเล่น เขาก็บ่ได้ย่างเข้าป่าปานนี้ฝรั่ง ขาเหลืองพี่น้อง อันนี้ขาเหลือง แซ่บ บ่ทันได้อันปานใดดอก เสียงหมู เสียง เรื่องของเรื่อง ค่ำมาหมูป่าตัว แล่น <laughs> แล่นตำเลยเด้หมู พี่น้อง ดอก เอาแต่ดอกใหญ่มันไว้ ดอกน้อยๆ บ่เอาดอก สิเมือเด้อพี่น้อง ดอกน้อยบ่เอา หาแต่ดอกใหญ่เนาะ นี่ค่ะ นี่พู้นอยู่ทางพู้น มื้ออื่นจั่งสิมาเก็บใหม่ เก็บบ่เบิดดอกพี่น้อง ต้องเอาเก้าอี้มานั่งเก็บ <laughs> โอเคพี่น้อง สิเมือแล้ว จุ่มนี่ สิเมือแล้วพี่น้องจ้า ลมพร้อม 2-3 โมง หักเบิด ขนาดค่อยเก็บได้ จุ่มก่อนพี่น้อง โอเคเพื่อนๆ จ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องจ้า นี่เห็ด เอ้า เห็ดขอนสน โอเคพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ หนทางหันจักรยานไสเนาะ นั่นเนี่ยจักรยานข้อยเห็นบ่ จักรยานบ่ไกลเด้ บ่กล้าไปไกล สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ บ๊ายบาย พี่น้องจ้า